จารึกแห่งอดีตกาล หลังจากเหตุการณ์นั้น วิสรุตเดินต่อไปยังใจกลางเมือง สถานที่ซึ่งมีลานกว้างล้อมรอบด้วยเสาหินขนาดใหญ่ ที่สลักลวดลายของตำนานและเทพเจ้า ที่นี่เองเขาพบร่องรอยจารึกและรูปสลักที่บอกเล่าเรื่องราวของนครา ภาพหนึ่งจับสายตาของเขาเป็นพิเศษ มันเป็นภาพสลักขนาดใหญ่ของพระแม่ในท่วงท่าที่สง่างาม ปีกสีฟ้าของเธอแผ่กว้าง ขนาดยืนต่อสู้กับเหล่าปีศาจตาแดง ภาพนั้นมีพลังจนทำให้วิสรุตต้องหยุดมองอย่างลุ่มลึก แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขามากที่สุด กลับเป็นภาพสลักถัดมา มันเป็นภาพของพญายักษ์ผู้หนึ่ง รูปร่างใหญ่โตในชุดเกราะงามสง่า ถืออาวุธคล้ายทวนที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟ แต่สิ่งที่ทำให้วิสรุตแปลกใจคือ ใบหน้าของพญายักษ์ถูกสลักไว้อย่างเลือนลาง และข้อความที่อยู่ด้านล่างภาพนั้น ก็ถูกกัดเซาะจนแทบอ่านไม่ออก เมื่อวิสรุตถามชาวเมืองเกี่ยวกับภาพสลักนี้ คำตอบที่เขาได้รับมีเพียงความเงียบงันและความลังเล พระแม่ทรงปกป้องเรามาตลอด แต่สำหรับพญายักษ์ เรื่องราวของพระองค์เป็นเพียงตำนานที่เล่าต่อๆกันมา หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเบาและหลบสายตา ทำให้วิสรุตยิ่งสงสัยว่าเหตุใดพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่นี้จึงถูกปิดบังในความทรงจำของผู้คน ยิ่งวิสรุตสำรวจและพูดคุยกับผู้คนในเมือง เขายิ่งพบว่าพระแม่ได้รับการเคารพอย่างล้นหลาม แต่เรื่องราวของพญายักษ์ผู้เสียสละกลับถูกเลือนหายไปจากความทรงจำของชาวนครา เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น หรืออาจมีบางสิ่งที่ถูกปกปิดเกี่ยวกับพญายักษ์และความเกี่ยวข้องกับพระแม่ ขณะเดินกลับที่พัก วิสรุตสัมผัสได้ถึงสายลมเย็นที่พัดผ่าน ราวกับเป็นลางบอกเหตุบางอย่างในตัวเขาเอง เขารู้สึกว่าภาพสลักที่เห็นและคำพูดของชายชราในตลาดไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่มันอาจเป็นเบาะแสที่จะพาเขาไปพบกับความจริงที่ถูกซ่อนเร้นเกี่ยวกับตัวเขาเอง และคำตอบของปริศนาในนคราที่เต็มไปด้วยตำนานและความลึกลับแห่งนี้ หลังจากเดินสำรวจนครา วิสรุตบังเอิญเจอกลุ่มชาวบ้านหญิงและเด็กที่กำลังนั่งจับกลุ่มพูดคุยและเตรียมอาหารกันอยู่ในลานเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กหญิงตัวน้อยวิ่งเล่นไปมา ขณะที่หญิงชรากำลังสอนเด็กสาวคนหนึ่ง ถักเปีย พวกท่านทำอะไรกันอยู่หรือครับ วิสรุตทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มทำให้กลุ่มชาวบ้านหันมามองอย่างเป็นมิตร ใช่แล้วท่านนักเดินทาง หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งตอบ เธอเชิญให้เขานั่งร่วมวง วิสรุตนั่งลงบนเสื่อผืนเล็ก ท่ามกลางสายตาอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆ ที่จ้องมองชุดของเขา ซึ่งยังแปลกตาสำหรับพวกเธอ ผมขอถามอะไรหน่อยได้วิครับ วิสรุตเอ่ยพลางหันมองรอบๆ พระแม่ผู้ที่ทุกคนเคารพรัก นางเป็นคนเช่นไรหรือ คำถามนั้นทำให้ทุกคนในวงหยุดสิ่งที่ทำอยู่ และมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะเอ่ยออกมา พระแม่หรือ หญิงชราผู้หนึ่งเริ่มพูด น้ำเสียงของเธออบอุ่นและแฝงความเคารพ นางเป็นดั่งผู้พิทักษ์ของพวกเรา นางไม่ได้มีเพียงความงดงามเท่านั้น แต่ยังกล้าหาญและเสียสละมากกว่าผู้ใดที่ข้าเคยพบ หญิงสาวอีกคนเสริมขึ้น เมื่อครั้งที่พวกปีศาจตาแดงบุกเข้ามาในเมือง พระแม่อยู่เบื้องหน้าเสมอ ข้าจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเธอเคยได้มีโอกาสเห็นโดยบังเอิญ พระนางสยายปีกสีฟ้าคู่นั้นออก ปกป้องพวกเราด้วยพลังของสายฟ้า ทุกครั้งที่พระองค์อยู่ต่อหน้าเรา ชาวเมืองเรารู้สึกได้ถึงความปลอดภัย ราวกับอยู่ใต้ปีกของนางจริงๆนะคะ เด็กหญิงตัวน้อยที่นั่งใกล้วิสรุตเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสดใส ข้าจำได้ ครั้งหนึ่งปีศาจตัวใหญ่จะทำร้ายแม่ของข้า พระแม่ก็ลงมาจากฟ้า ใช้สายฟ้าจากมือของพระองค์ขับไล่มันไป ข้ารู้สึกเหมือนพระนางเป็นนางฟ้าในนิทานเลยเจ้าค่ะ พระแม่นางไม่เพียงต่อสู้เพื่อปกป้องเรา แต่ยังให้กำลังใจแก่พวกเราในยามลำบาก พระแม่มีหัวใจที่อ่อนโยน นางรับฟังปัญหาของพวกเราทุกคน และทำทุกอย่างเพื่อให้เมืองของเรามีความสุข คำพูดเหล่านั้นทำให้วิสรุตตะลึงงัน เขาเห็นภาพของหญิงสาวในแง่มุมใหม่ ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความประทับใจ แต่ว่า หญิงชราผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แม้พระแม่จะดูเข้มแข็งเพียงใด ข้ากลับสัมผัสได้ว่า นางต้องแบกรับความทุกข์และความโดดเดี่ยวไว้มากมาย บางครั้งในดวงตาของพระแม่ ข้าเห็นความเศร้าลึกๆที่นางไม่เคยเอ่ยถึง เด็กหญิงที่เคยพูดก่อนหน้านี้เสริมขึ้นอีกครั้ง แต่ข้ารู้ว่าพระแม่ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะคะ เด็กหญิงพยายามถกเถียงไปตามเรื่อง วิสรุตยิ้มออกมาเล็กน้อย แต่ในใจกำลังครุ่นคิดถึงความหมายของสิ่งที่เขาได้ยิน นางไม่เพียงเป็นผู้นำ แต่ยังเป็นที่พึ่งของทุกคนในเมือง แต่ใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของนาง เขาครุ่นคิด ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นเพื่อกล่าวขอบคุณ หญิงชราผู้หนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า ท่านดูเหมือนใครสักคนในตำนานเล่าขานของพวกเรา ใครหรือ หญิงชราเพียงส่ายหน้าและยิ้มอย่างลึกลับ ข้าไม่แน่ใจ แต่ข้าเห็นบางสิ่งในตัวท่านที่ข้ารู้สึกเหมือนคุ้นเคยเท่านั้นเอง วิสรุตจากไปพร้อมกับความสงสัยที่เพิ่มมากขึ้น แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวัง และความตั้งใจที่จะเข้าใจตัวตนของหญิงสาวให้มากกว่านี้ไปอีก